โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อำเภอบาง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง เพื่อปรับโครงสร้างการผลิตภาคการเกษตรในระดับพื้นที่ โดยส่งเสริมให้เกษตรกรและสถาบันเกษตรกร สามารถวิเคราะห์ศักยภาพและโอกาส วางแผนการผลิตที่เชื่อมโยงกับความต้องการของตลาด และจัดทำแผนงานโครงการภายใต้แผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้านที่มีความเชื่อมโยงกับแผนชุมชน ซึ่งได้มาจากปัญหาและความต้องการของประชาชน ที่ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนและภาคีเครือข่าย เพื่อยกระดับการผลิตสินค้าเกษตรระดับหมู่บ้านให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงอำเภอบางละมุง มีมติคัดเลือกหมู่บ้านหนองน้ำเต้าลอยหมู่ที่หนึ่ง ตำบลโป่ง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี สินค้าเกษตรมะพร้าว และคัดเลือกอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน นายวิชาญบำรุงยา หมู่บ้านหนองน้ำเต้าลอย ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลโป่ง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี มีพื้นที่ทั้งหมด สองพันห้าร้อย ไร่ มีพื้นที่เกษตรกรรม จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ไร่ แบ่งเป็นพื้นที่ปลูกไม้ผลไม้ยืนต้น จำนวน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ไร่ พืชไร่พืชผักไม้ดอก จำนวน ห้าร้อยสามสิบหก ไร่ และการเกษตรอื่นๆ จำนวน เจ็ดสิบเจ็ด ไร่ มีประชากร เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ครัวเรือน ซึ่งประกอบอาชีพเกษตรกรรม จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ ครัวเรือน ทำการเกษตรโดยอาศัยน้ำฝนน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติ และแหล่งน้ำที่สร้างขึ้น สภาพพื้นที่โดยทั่วไปเป็นที่ราบสูง พื้นดินส่วนใหญ่เป็นดินทราย สินค้าเกษตรที่สำคัญของหมู่บ้านได้แก่ มะพร้าว มันสำปะหลัง และสับปะรด จากสภาวะการณ์ปัจจุบัน เกษตรกรผู้ผลิตมะพร้าวต้องประสบปัญหาปัจจัยการผลิตมีการปรับราคาสูงขึ้น ส่งผลให้ต้นทุนการผลิตมะพร้าวสูง เกษตรกรจึงได้มีการรวมกลุ่มกันจัดตั้งเป็นแปลงใหญ่มะพร้าวอำเภอบางละมุง เพื่อจะได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยี การสนับสนุนจากภาครัฐ ทั้งในด้านองค์ความรู้ เทคโนโลยี นวัตกรรมที่ทันสมัยในการทำเกษตร ซึ่งผู้ผลิตมะพร้าวบ้านหนองน้ำเต้าลอย เป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่มะพร้าวอำเภอบางละมุงด้วย อำเภอบางละมุงมีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลาย นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางมาท่องเที่ยวตลอดทั้งปี การสร้างสวนมะพร้าวให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยสร้างรายได้จากการทำสวนมะพร้าว นอกจากรายได้จากการจำหน่ายผลผลิตเพียงทางเดียว กลุ่มแปลงใหญ่มะพร้าวอำเภอบางละมุง จึงได้มีแนวคิดการเลี้ยงชันโรงในสวนมะพร้าวช่วยผสมเกสรเพิ่มผลผลิต นอกจากนี้ยังสามารถนำน้ำผึ้งชันโรงมาเป็นจุดขายในการสร้างสวนมะพร้าวเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และภาคีเครือข่าย เล็งเห็นว่าโอกาสในการขับเคลื่อนงานและพัฒนาอาชีพสู่เกษตรมูลค่าสูงมีความชัดเจน จึงควรส่งเสริมการเลี้ยงชันโรงในสวนมะพร้าว โดยการสนับสนุนองค์ความรู้และปัจจัยการผลิตจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิ สำนักงานเกษตรอำเภอบางละมุง สำนักงานเกษตรจังหวัดชลบุรี สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดชลบุรี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นต้น ซึ่งจะส่งผลให้เกษตรกรมีองค์ความรู้ กลุ่มมีความเข้มแข็ง สามารถนำไปต่อยอดการประกอบอาชีพ ชุมชนเกิดความมั่นคงและยั่งยืน คณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงอำเภอบางละมุง มีมติเห็นชอบแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน และให้จัดทำโครงการส่งเสริมการเลี้ยงชันโรงเพื่อสร้างรายได้ในสวนมะพร้าว ขับเคลื่อนผ่านกิจกรรมฝึกอบรมและศึกษาดูงานการเลี้ยงชันโรงในสวนมะพร้าว โดยให้ผลักดันเข้าสู่แผนพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ของจังหวัด และแผนพัฒนาจังหวัดตามลำดับ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาสินค้าเกษตรมะพร้าวของหมู่บ้านหนองน้ำเต้าลอย หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลโป่ง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ให้มีคุณภาพและมีมูลค่าสูงขึ้นต่อไป